หลักฐานทางประวัติศาสตร์ตอนที่ 1สวัสดีค่ะน้องๆ พบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากเมื่อครั้งที่แล้วน้องๆได้รู้ไปแล้วว่า วิธีการทางประวัติศาสตร์ประกอบด้วยอะไรบ้าง วันนี้พี่จะพาทุกคนไปรู้จักกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์กัน แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนวิธีการทางประวัติศาสตร์กับกิจกรรมสนุกๆต่อไปนี้กันก่อนนะคะ ให้น้องๆนำวิธีการทางประวัติศาสตร์ที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ
เยี่ยมไปเลยครับ ถูกต้องครับ เก่งมากครับ เก่งมากครับ
หลังจากที่ได้ทำกิจกรรมทบทวนความรู้เกี่ยวกับวิธีการทางประวัติศาสตร์กันแล้ว เราตามไปดูเพื่อนๆของเราในชั้นเรียนประวัติศาสตร์กันนะคะ ได้ยินมาว่าวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์พอดีเลย ไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับนักเรียน ชั่วโมงประวัติศาสตร์วันนี้ ครูจะพาพวกเราไปรู้จักกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์กัน แต่ก่อนอื่นมีใครบอกครูได้บ้างครับว่า หลักฐานทางประวัติศาสตร์มีความสำคัญอย่างไร ผมรู้ครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ทำให้เรารู้ถึงวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของคนสมัยก่อนครับ ตัวอย่างเครื่องปั้นดินเผาของมนุษย์ที่บ้านเชียงทำให้เรารู้ถึงเครื่องใช้ที่คนสมัยก่อนใช้ในการหุงหาอาหารครับ เก่งมากครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นอกจากจะทำให้เรารู้ถึงวิถีชีวิตของคนในสมัยก่อนแล้ว ยังทำให้เรารู้ถึงสภาพความเป็นอยู่และการทำมาหากินของคนในสมัยนั้นได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ ดังนั้นหลักฐานทางประวัติศาสตร์จึงมีความสำคัญอย่างมาก เนื่องจากเป็นแหล่งข้อมูลที่ทำให้เราทราบถึงเหตุการณ์และเรื่องราวในอดีต ได้ตามความเป็นจริงทางประวัติศาสตร์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นั้นแบ่งได้เป็น2ประเภท คือ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร
เอาละค่ะน้องๆ ยังจำกันได้ไหมคะ ว่าหลักฐานใดที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานใดที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร และเพื่อเป็นการทบทวน เรามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นกับกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดกันเลยนะคะ ร่วมด้วยช่วยคิด สิ่งใดบ้างเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และสิ่งใดบ้างเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ถ้ายังคิดไม่ออกเรามาดูตัวอย่างคำตอบพร้อมๆกันนะคะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น หลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น พระปรางค์สามยอด จังหวัดลพบุรี ทำกิจกรรมกันไปแล้ว เราไปดูกันต่อเลยนะคะ
นักเรียนครับ นอกจากเราจะแบ่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ออกเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว เรายังสามารถแบ่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ตามความสำคัญได้เป็น หลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรองได้อีกด้วยนะครับ ใครบอกครูได้บ้างครับว่า หลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรองคืออะไร
หนูรู้ค่ะ หลักฐานชั้นต้นคือหลักฐานที่มีการบันทึกในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์นั้นค่ะ ส่วนหลักฐานชั้นรองก็คือหลักฐานซึ่งเกิดขึ้นภายหลังเหตุการณ์ หรือเกิดจากผู้ที่ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเหตุการณ์ ได้จากการนำหลักฐานชั้นต้นมาวิเคราะห์และตีความค่ะ
เก่งมากครับ ถ้าอย่างนั้นครูจะยกตัวอย่างหลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรองที่ใช้ศึกษาประวัติศาสตร์สมัยรัตนโกสินทร์ให้ฟังนะครับ เริ่มจากสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น คือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่3มีหลักฐานชั้นต้นที่สำคัญ เช่น พระราชพงศาวดารรัชกาลที่1ถึง3และบันทึกของชาวต่างชาติ เช่น บันทึกลับของแอนแฟรงค์ The Diary of a Young Girl ส่วนหลักฐานชั้นรอง เช่น เล่าเรื่องกรุงสยาม ประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์เล่มหนึ่งรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่3 พระบรมราชานุสาวรีย์ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และหากนักเรียนต้องการศึกษาประวัติศาสตร์ตั้งแต่รัชกาลที่ 4 เป็นต้นมา ก็สามารถสืบหาหลักฐานชั้นต้นได้จากตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ พระราชพงศาวดารรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 ราชกิจจานุเบกษา เป็นคำประกาศของทางราชการ ประชุมประกาศรัชกาลที่ 4 บันทึกของแอนแฟรงค์ พระราชหัตถเลขา และภาพถ่ายครับ
แล้วหลักฐานชั้นรองล่ะคะครู
หลักฐานชั้นรองที่เราใช้ศึกษาประวัติศาสตร์ตั้งแต่รัชกาลที่ 4 เป็นต้นมา ก็สามารถสืบหาได้จากประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์เล่ม 2 รัชกาลที่ 4 ถึงพ.ศ. 2475 และใต้ร่มพระบารมีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 4 เป็นต้นครับ
หมดเวลาอีกแล้วค่ะน้องๆ และอย่าลืมกลับไปทบทวนกับสิ่งที่เรียนกันไปในวันนี้นะคะ วันนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ